เห็นบอกว่ามีโดนอีกคนหนึ่งแกล้งด้วยนี่
น้องกันครับ มาน้องกันไม่ได้แกล้งนะครับเขาเรียกปล้นทรัพย์มากกว่า
ปล้นทรัพย์ยังไงครับ
ไปเที่ยวกับน้องกันนะครับแล้วทีนี้น้องกันเขาก็ใส่นาฬิกาอันหนึ่งใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่นาฬิกาเป็นแบบกำไลข้อมืออันหนึ่งก็แบบอันเนี้ยแบบ แพงมากเลยพี่เตแต่ว่ากันซื้อมาซ้ำแบบได้มาซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบเออขายต่อไหมมันอันละแสนกว่าบาทแต่แบบกันขายต่อ50,000ก็ได้อยากให้พี่เตแบบใส่ของดีๆบ้างอะไรเงี้ย
ขายของ
เฮ้ยเอาดิเราก็รู้สึกว่าคือเราเป็นโลกที่แบบถ้าแบบไม่รู้จักแต่ถ้ามันคุ้มอะมันแบบราคาเต็มแสนกว่าอุ้ยนี่50,000เอาได้น้องกันก็ทำเป็นแบบไม่อยากได้แต่โอนก่อนเลยอ่ะกันไปแล้วนะ50,000มันก็ถอนมาให้เราเลยใส่พอโอนไปเสร็จมันก็นั่งหัวเราะบอกว่า100
50% แล้วอ่ะ
กว่าบาทแล้วก็เราโอนให้มันไปแล้วอ่ะ
ตลกอ่ะนี่คือเขาโอนกลับมาไหม
ที่จริงมันคือ อะไรนะตอนหลังโอนกลับมา
โอนคืนมา อ๋อโดนแกล้งโดนแกล้ง
หลอกให้แบบว่าให้ซื้อของอันนึงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นของที่แบบว่าราคาแบบไม่แพงขนาดนั้น แต่ว่ากันบอกว่ามันแพงมาก แล้วพี่เตแบบใส่หูเข้ากับพี่มากเลยน้องกันก็เลยบอกว่าโอนมาพี่เต80,000โอนเลย
แล้วโอน80,000นะ
โอนมาเลยแบบปีนี้ยังมีเลขบัญชีโอนคืนอยู่เลยเนี่ย โอนมาเลย
แล้วไปโอนคืนเขาทำไมเล่า
ก็ล้อเล่นไงแกล้งพี่เขา
แล้วราคาจริงๆมันเท่าไหร่
มันไม่เป็นร้อยหลักร้อยอ่ะอุ้ยแต่พี่ใส่แล้วดูดีมากเลยน้องกันพี่เอาพี่เอาอย่างเงี้ยก็โอนมาเลย
จริงเหรอ 80,000เหรอ อันนี้ไม่ได้น้องกันไม่ได้แกล้งหรอกทางนู้นก็คือแบบ
โง่จริง โง่จริงนะ
คนที่รักจริงๆคือเตตะวันนั่นแหละไม่ใช่เราหรอก